เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ นัดที่ ห้า ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ จะเปิดบ้านพบกับทีมกูปีอันตรายศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ แหมต้องบอกว่าทีมศรีสะเกษนั้นฟอร์มแรงมาแล้วถึง สอง นัดด้วยกันนะครับ เอาชนะทีบีซีเทโรมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็เอาชนะทีมกอล์ฟสระบุรีมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เนื่องจากว่า ทีมศรีสะเกษนั้นหลีกทางให้กับสโมสรบุรีรัมย์แล้วก็สโมสรบางกอกกลาสในการไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ พวกเขาก็เลยมีโปรแกรมการแข่งขันที่ผ่านมาเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น เรียกว่าสภาพร่างกายฟิตกว่าสโมสรอื่นแหละครับ ผลงานล่าสุดของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็คือการเอาชนะทีมการท่าเรือมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เรียกว่าผลงานค่อยๆดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของเกมรุกอาจจะทำประตูได้น้อย แต่ก็มีข้อที่ดีครับ คือเกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นมากๆ ลงสนามมาสี่นัดเสียไปเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับ เตะกันค่อนข้างดึกเช่นเคยนะครับ ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มนะครับ แต่ว่าแฟนคลับกิเลนผยองก็ยังคงตามมาให้กำลังใจกันอย่างเหนียวแน่นแหละครับ <laughs> นี่คือกิเลนจูเนียร์นะครับ โอ้โห ดึกแล้วแต่ก็ยังคงสดชื่นอยู่นะครับ กระฉับกระเฉงเลยทีเดียวสำหรับการมาเชียร์สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพร้อมๆครอบครัว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมายอดคนดู แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ ส่วนการเก็บค่าบัตร เก็บได้ เก้าแสนสามหมื่นห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ของที่ระลึกนี่ก็เก็บได้ถึง แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทครับ ก็ต้องบอกว่าเตะกันกลางสัปดาห์ยอดคนดูก็อาจจะตกลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ แปดพัน ถึง เก้าพัน คนเนี่ย เนื่องจากว่าแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหลายต่อหลายคนก็ทำงานนะฮะ กว่าที่จะเดินทางมาถึง เอส ซี จี Stadium ต้องฝ่าการจราจรที่ค่อนข้างจะติดขัดมา อื้อหือ ครอบครัวนี้น่ารักมากๆเลยล่ะครับ คุณลูกยังเด็กอยู่เลยนะครับ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามที่จะพาคุณลูกเข้ามาชมฟุตบอลภายในสนาม เอส ซี จี Stadium ครับ ก็ต้องขอบคุณครอบครัวทุกๆครอบครัวด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจสโมสรกิเลนผยองของเราในการเข้ามา support เข้ามาสนับสนุนนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าที่สนามนี้อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ มาตรการการดูแลของสโมสรกิเลนผยองของเราเนี่ยต้องบอกว่าดูแลเข้มและก็เฮี้ยบมากกว่าเดิมแล้วครับ ก็เลยทำให้หลายครอบครัวไว้วางใจนะครับ แล้วก็พาคุณลูกเข้ามาชมฟุตบอลกัน สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะลงสนามนัดนี้แล้วก็จะว่างเว้นให้กับทีมชาติไทยไปอีกนานเลยละครับ กลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งก็นู่นเลยฮะ เดือนเมษาครับ จะออกไปเยือนทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในวันที่ สี่ เมษายน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากว่าต้องหลีกให้กับทีมชาติไม่ว่าจะเป็นปรีโอลิมปิก ยู ยี่สิบสอง ปีที่จะมีโปรแกรมชิงแชมป์เอเชียปลายเดือนนี้นะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน แฟนคลับกิเลนผยองก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจด้วยนะครับ นักเตะของเราก็ติดไป สาม รายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสุริยาสิงห์มุ้ย ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ รวมไปถึงกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์และแคเมรูนก็ปลายเดือนนี้เช่นกัน ชุดใหญ่เนี่ยมีพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ พี่แบ๊กอาทิตย์ดาวสว่าง พี่ตังสารัตอยู่เย็น แล้วก็พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ มีชื่อเข้าไป รับใช้ทีมชาติในช่วงปลายเดือนนี้ แฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ต้องบอกว่ามีเป็นชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยล่ะครับ ในฤดูกาลนี้นะฮะ เมืองทองทีวีพยายามที่จะเก็บภาพแฟนคลับชาวต่างชาติมาฝาก นี่พอใกล้เกมการแข่งขันแฟนคลับก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะตายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศใน เอส ซี จี Stadium กันดีกว่าครับ เราเข้ามาภายใน เอส ซี จี Stadium นะครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมกรูปีอันตรายศรีสะเกษ เอฟ ซี มากันเยอะพอสมควร หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับสำหรับทีมเยือน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ แบ็กซ้ายเป็นสุริยาสิงห์มุ้ย แบ็กขวาปิยพลผานิชกุลนะครับ สองเซนเตอร์ นาโออากิอาโอยามะ กับอาทิตย์ดาวสว่างครับ มิดฟิลด์ตรงกลางมีสารัตอยู่เย็น มาริโอยูรอฟสกี้ และกัปตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับส่วนตัวรุกฝั่งขวาเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ฝั่งซ้าย วันนี้เป็นธีรศิลป์แดงดา ส่วนหน้าเป้าเป็นเคลตันซินวาครับ ศรีสะเกษ เอฟ ซี นั้น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมีอดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่ด้วยนะครับ คือคับฟ้าบุญมาตุลครับ เป็นศรีสะเกษทีมเยือนครับ ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน แต่ว่าโอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเจ้าบ้านครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์รับบอลทางฝั่งขวามองเพื่อนแล้วเปิดมาตรงกลางเคลตันซินวาพยายามจะเข้าชาร์จนะครับแต่ว่าผู้เล่นของศรีสะเกษยังสกัดออกหลังไปได้อย่างหวุดหวิด แล้วเคลตันครับแตะมาเข้าซ้ายข้างถนัดใส่เต็มข้อน้ำหนักได้ครับ แต่ว่าทิศทางหลุดกรอบไปนิดเดียว ธีรศิลป์ให้กับเคลตันทีนี้ดึงมาเข้าขวาโอ้โหพยายามยิงเสาแรกแล้วนะครับแต่ว่านรงค์วงทองคำผู้รักษาประตูของทีมศรีสะเกษปิดมุมได้ดีครับ ธิติพันธ์ ยังโยกหลบมาได้ครับแล้วโอ้โหพยายามจะส่องไกลแต่ว่าผู้เล่นของศรีสะเกษเองเข้าสกัดจากทางด้านหลังนะครับ อาจารย์สุเมธสายแววก็มอบใบเหลืองให้เป็นระยะฟรีคิกที่ถนัดของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับแต่ว่ามาริโอยูรอฟสกี้โอ้โหปั่นด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบเลยล่ะครับแม่ นี่โอกาสลุ้นของทีมศรีสะเกษบ้างนะครับลูกเปิดของผู้เล่นต่างชาติกาฟ่านะครับแม่แต่ว่า อาทิตย์สว่างยังเคลียร์ออกมาได้ ธีรศิลป์แดงดาเติมเกมทางฝั่งขวาชลอดึงนิดหนึ่งเปลี่ยนฝั่งมาเป็นเคลตันซินวาพักอกก่อนวอลเล่ด้วยขวาไปฉลับผู้เล่นของทีมศรีสะเกษครับเป็นลูกเตะมุม โอ้โห ปิยพลพานิชกุลโฉบมาโมงนะครับแต่ว่า มันไม่ตรงกรอบแล้วมันก็หลุดออกข้างไปครับ เดี๋ยวและอีกครั้งหนึ่งจากสารัชอยู่เย็นนะครับใส่เต็มๆแล้วนะครับณรงค์วงทองคำชกบอลออกมาไม่ดีเข้าทางสารัชแต่ว่าลูกยิงของสารัชก็ยังไปตรงตัวนรงค์ครับและอีกครั้งหนึ่งจากมาริโอยูรอฟสกี้ครับแหมมองเผินๆนึกว่าแต่ใส่สกอร์ให้ทีมเจ้าบ้านไปแล้วล่ะครับมองออกหลังไปนะครับสำหรับมาริโอยูรอฟสกี้ วันนี้ธีรศิลป์แดงดาถ่างตัวออกไปทางด้านข้างมากครับโอ้โหลูกเปิดได้ลุ้นครับ แต่สกอร์ก็ทิ้งตัวโหม่งลงพื้นได้สวยครับแต่ว่าวันนี้ณรงค์วงทองคำ แหม ผีเข้าจริงๆเลยละครับฟอร์มฮอตมากๆปฏิเสธลูกยิงทุกลูกของทีม เอส ซี จี Muangthong United ไปหมดเลยละครับรวมไปถึงจังหวะนี้ด้วยฮะเนี่ย หน้าอกครับโหม่งลงพื้นแต่ว่าก็ไปตรงตัวณรงค์วงทองคำ โอ้เกมครับคล้ายครับคลาเหมือนนัดที่บุกไปเยือนทีมนครราชสีมาเลยนะครับ เล่นดีกว่าเยอะแต่ผู้รักษาประตูทีมนครราชสีมาก็โชว์ super save นี่ก็น่าได้มากๆเลยละครับธีรศิลป์แดงดาทะลุช่องให้กับปิยพลพานิชกุลที่แอบอยู่แล้วครอสมาตรงกลางเลยมาถึงมาริโอโอ้โหมาริโอแต่เน้นๆแล้วนะครับจักรพงศ์สมบูรณ์ ยังคงสกัดออกมาได้ครับแล้วไปเข้ามือนรงค์วงทองคำ จบครึ่งแรกนะครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ กาฟ่าครับ มาเล่นได้อยู่คนเดียวนะครับสำหรับทีมเยือนวันนี้แต่ว่าลูกจ่ายของเขาก็ไปเข้ามือกวินธรรมสัจจานันท์มาริโอ เปิดลูกฟรีคิกไปให้นาโอะนะฮะแต่ว่าผู้เล่นศรีสะเกษสกัดออกหลังไปได้และอีกครั้งหนึ่งจากมาริโอยูรอฟสกี้ครับเจ้าตัวยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของสภาพร่างกายและอาการบาดเจ็บก็ยังคงเล่นได้แค่ประคองประคองอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ลูกจ่ายของ สุริยาสิงห์มุ้ยครับแม่เปิดพื้นที่ได้ดีครับแต่ว่าศรีสะเกษต้องสกัดออกหลัง และนี่ก็เป็นโอกาสที่ธีรศิลป์เกือบจะได้ประตูโอ้โหปั่นนี่ขวาเน้นๆแล้วล่ะครับไปชนเสาเหลี่ยมนอกเจ้าตัวยังควานหาลูกแรกในฤดูกาลนี้อยู่นะครับวันนี้ยิงไม่ได้ก็จริงนะครับธีรศิลป์แต่ว่าขยันมากๆครับมีส่วนร่วมกับทีมเยอะครับ ก็หวังว่าเจ้าตัวจะคืนฟอร์มในเร็วๆวันนี้ครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แหมศรีสะเกษรับแน่นฮะลองส่องไกลเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับแต่ว่ายังจูนเรดาร์ไม่ได้และนี่เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดของทีมเยือนนะครับลูกยิงไกลแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ก็ ยืนตำแหน่งได้ดีครับแล้วบอลก็น้ำหนักเบามากนาโอครับโอ้โห จริงๆเจ้าตัวตอนอยู่เจลีกทำประตูได้เยอะจากลูกโมงนะครับเมื่อสักครู่ก็เกือบจะทำได้กสิเดชเวทยาวงศ์ยิงไปฉลับแล้ว เคลตันซินวา โอ้มาใส่เต็มๆข้ามขาไปไกลเลยละครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับนักเตะแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะเกรงนะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดรวมไปถึงปิยพลผานิชกุลครับสอดมาได้สวยนะครับแต่ยิงไม่เต็มเท้าลูกบอลมันหลุดกรอบออกไป ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ พยายามเปิดไปตรงกลาง ศรีสะเกษก็ต้องรีบสกัดกันออกมาแล้วครับมาเพื่อหนึ่งคะแนนนะครับดูเหมือนพวกเขาจะทำสำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าช่วงท้ายเกมครับนี่ฮะวุฒิชัยทาทองครับไหลมาให้เคลตันซินวาแล้วหมุนตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตวัดผ่านมือนรงค์วงทองคำเข้าไปให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหพยายามกันอยู่นานมากเลยละครับยิงซ้ายทีขวาทียิงไกลทีก็ยังไม่เข้านะครับจนท้ายที่สุดนะครับความขยันของธีรศิลป์แดงดาที่ไปปั๊มบอลกับผู้เล่นของศรีสะเกษและบอลมาทะลักมาถึงวุฒิชัยทาทองนะครับเจ้าตัวก็ตวัดกลับมาให้กับเคลตันซินวา นี่ฮะแล้วเคลตันสัญชาตญาณกองหน้าครับพลิกตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ยิงผ่านมือนรงค์วงทองคำเข้าไปได้ครับแล้วก็เป็นลูกที่สองของเจ้าตัวในสองนัดติดต่อกันของเคลตันซินวานะครับ เจ้าตัวกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ ช่วงฤดูกาลที่แล้ว ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ ทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็เอาชนะทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของเคลตันในช่วงท้ายเกมนี่แหละครับ โปรแกรมการแข่งขันของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราคือวันที่ สี่ เมษายนออกไปเยือนทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ตอนนี้สุพรรณบุรีมีคะแนนเท่ากับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ อยู่อันดับสองของตาราง ก็ถือว่าเป็นการลุ้นจ่าฝูงในนัดหน้าเลยทีเดียวครับ